สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม LakA นะ มาวันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่อย่างเซฟิตนะ ก็คือช่วงนี้มีการแข่งขันROV IPL 2025 อยู่ APL 2025 ใช่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แล้วคือตัวอย่างเซฟิตเนี่ย เท่าที่ผมดูมานะ ได้รับความนิยมมาก แล้วคือตัวเซฟิตเพิ่งปรับมาใหม่เลย ผมก็เลยคิดว่า มันต้องเก่งมาก หรือมันต้องมีอะไรดีแน่ๆ นักแข่งถึงเลือกมาบ่อยพอสมควรนะ คือเราไม่ได้แข่งแบบ 7 เกม เราแข่งแค่ 3 เกม 5 เกมเขาก็ยังเลือกแต่เซฟิตมากันเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แสดงว่ามันต้องมีข้อดีอะไร ผมก็เลยอยากมาลองเล่นตัวนี้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไง ก็โหดไม่โหดเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย มาครับผมกับฮีโร่ป่าอย่างเซฟิตนะ จริงๆเซฟิตเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมชอบเล่นอยู่แล้วนะ คือเป็นป่าที่เล่นสนุก ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะที่มันยังไม่ค่อยเก่ง ใช่ ปัจจุบัน buff มาคือเก่งกว่าเดิมเยอะเลย ก็ด้วยการที่ว่าถ้าเรา ulti ไม่โดน เราจะลด cooldown ลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งคำว่าไม่โดนนี่คือไม่โดนฮีโร่ แต่ว่าโดน creep โดนอะไรได้หมด กลายเป็นว่าเราใช้ ulti เคลียร์ creep หรือเคลียร์ object เนี่ย ulti cooldown เร็วมาก เราสามารถโดดเล่นใส่ creep ได้เลยนะ นี่ผมก็เวทแล้วนะ แล้วก็พยายามดัก ต้นเกมเราพยายามเล่นอย่างนี้นะ ผมได้ first blood บ่อยๆกับเหตุการณ์อย่างนี้นะ แต่ทำไม่ได้เราก็มาช่วยเพื่อนเอานกนะ ไม่เป็นไร เอานกก็รวยเหมือนกัน แล้วก็มันเป็นการทำให้เพื่อนรวยด้วยนะ เพื่อนได้นกอย่างนี้ เพื่อนก็จะรวยขึ้น แล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ต่อให้เราเสียแดงก็ยังคุ้มนะ ถ้าเราได้นกช่วยเพื่อนเนี่ย คือผลประโยชน์เยอะขึ้นนะ อันนี้คือผมจำมาจากนักแข่งนะ เขาจะเดินกันประมาณนี้ เราเวล4แล้วเราก็แท็กกลางไปเลยนะ ดูผมจะ ulti ให้ดู ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม ulti เรา cooldown แค่ประมาณ 6-7 วิเอง คือเราสามารถ ulti เคลียร์ creep ไปได้เลย ด้วยความเฮ้ยโอ้ตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่ นิดนึงแล้วกัน แรงนะ โดนเรา โอเค เอาไม่ค่อยตายอยู่แล้วนะต้นไม้ เขาแอบ จริงๆตัวมันไม่ได้ถึกมากนะ แต่ว่าตัวมันมีดูดเลือดนะ เราไม่ต้องเล่นสุดมาก โอเค เราก็ได้ buff แดงนะ เราก็เอาตัวเองรวยไว้ก่อนตอนนี้ skill เราเนี่ยนะ cooldown 9 วิเอง ขณะนี้ลด cooldown ไม่มีเลยนะ อันนี้ buff ฟ้าก็หมดแล้ว ทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยเร็วขึ้นมาก หรือการเอา object นะ หรือเราตีมังกรตีอะไรอย่างเงี้ย เราโดดใส่โดดใส่รัวๆได้เลยนะ cooldown แอบเร็วมาก
An enemy has been defeated.
โอเค เหมือนจะมีประเด็นเราจะไปเติมเพื่อนนะ เพื่อนจะดึงไหม ถ้าไม่ดึงผมจะเอา buff ฟ้า โอเค ต้องเอาคนนะอย่างงี้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เราได้นะ ไม่มีปัญหา เพื่อนอยู่โดนสวย
Enemy has been defeated.
โอเค เล่นได้ดีอย่างเงี้ย ตึ๊ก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 เฮ้ย
You have been defeated.
แรงจัง เฮ้ย โอ้โห อิฟเน็ต
Kill.
อิฟเน็ตเกินไปช็อตนี้
Been defeated.
ของขึ้นเลยว่ะ แกเป็นใครวะ
เป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
เกิดมาแล้วมันอยากจะมายุ่งกับ buff ผมนะ ผมไม่ให้ ไม่อยากได้ buff มากหรอ โดน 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 อยากได้ buff หรอ อยากได้ buff หรอ ต้องแลกด้วยชีวิตนะ <laughs> mage กับ roam เข้ามาเวท buff เรานะ แต่ว่าผมเกิดทันนะ โอเคเลยได้คืนมาหนึ่งนะ เยี่ยม เลนบนเราแพ้นะผมจะพยายามไปเติมนะอ้อมอ้อมอ้อมเอ้ยมันเห็นเราเปล่าวะ ปึ๊บ cooldown 5 วิกูว่ากูถึงกูว่ากูถึง <laughs> นี่ไง ulti เรา cooldown เร็วเห็นไหมดูนะ เดี๋ยวผมโดดปึ๊บเนี่ยเฮ้ยอันนี้โดดโดนคนนะมัน cooldown นาน <laughs> เอ้ยเดี๋ยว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 อย่าติ๊กดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด
Double
รอดนะถ้าสองเราเป็นดูดเลือดนะ
Been defeated.
<laughs> นี่ไงดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดตึ๊กตึ๊ก ตึงเนี่ย cooldown 5 วินะถ้าเกิดขนาดโดนคนน่ะยัง cooldown 13 วิป่ะเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดใช่อันนี้ cooldown ใส่ creep เนี่ย cooldown 5 วิเนี่ยกระโดดเล่นเป็นกุ้งเลยนะดูดิ ตึ้ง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 เนี่ยเรากระโดดเล่นเลยตึ้งตึ้งมันทำให้เราฟาร์มเร็วมากนะ แล้วมันเป็น skill ยกอ่ะมันแบบว่ามันทำให้เขาลอยขึ้นอ่ะมันแบบ มันเป็นซีซีที่ดีอ่ะ เหมือนแบบลัมเบอร์ยกเหมือนแบบโตโร่โดดทุบอะไรเงี้ยมันโกงนะผมว่า เพราะฉะนั้นปรับมาเนี่ยผมว่าโหดเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเอาตัวนี้มาแข่งกันเยอะแบบมันสู้พวกตัว meta อย่าง บีโลได้ปลาฉลามอ่ะ นี่ไงนี่ไงเอาเลย สู้ปลาฉลามสู้ ตัวอะไรวะ พวกแบบ assassin จ๋าๆได้พอรับได้นะเพราะว่าเซฟิตมันมี passive นะยิ่งเลือดน้อยยิ่งอึดนะใช่ กลายเป็นตัวเคาน์เตอร์ป่าที่ดีพอสมควรเลย
Create new memories.
แกจะดึงเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยโหตบสาม เฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้ตัวนี้มันเก่งจังอะต้องออกนะไม่ไหวไม่ไหว
An ally has been defeated.
โอ้ อันนี้ ผมไม่ได้ออกของถึกด้วยนะก็เลยแอบบางนิดนึง
An enemy has been defeated.
อ้าวแต่สวยเราได้คืนนะเฮ้ยอะไรอ่ะ ยัง ขอเหยียบหน้าหน่อยละกัน เราสามารถเหยียบขัดมูหลาดได้ด้วยนะ ขัดเหมือนขัดมูหลาดปกติเลยถ้าจับจังหวะได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ตายอีกโอ้ <laughs> มา ตีตีตี เดี๋ยวเราตีเก็บ skill ไว้หน่อยนะ โอเคเพื่อมาโซนให้ละ นี่ burst เลย burst เลยสวย เนี่ยเอา object เร็วขึ้นนะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ ulti นะ <laughs> เฮ้ยเรารอดักมาไหม มาไหม มาไหมมาไหมมาไหม
ฟิกเกอร์
เสีย flick ด้วยตายด้วยคุ้ม
โยก
เก่งนักหรออิฟเน็ตอ่ะ โดนไป สวย ดึงโดนไหม เอา buff ก่อนละกันเนี่ยอันนี้ไม่มี buff ฟ้าเรา cooldown ulti 6 วินะ ถ้ามี buff ฟ้าอีกก็น่าจะเร็วขึ้นกว่านี้อีกนะผมไม่แน่ใจว่า cooldown ผมเท่าไหร่ตอนนี้ ฮะ มาผมดักนะ มาไหม ตัวนี้ไม่เอานะ หรือเอาดีเฮ้ยเอลสุโอ้แต่ผมโดดตัวนี้ไปแล้ว ติด พุ่งติด
ถอย
ขอโทษ โอ้ย จริงๆน่าโดดเอลสูนะ <laughs> ทำอะไรของเขาเนี่ย
ติดมั่วเลยเว้ย
ผมเกิดมาแล้วเพื่อน ผมกำลังไปช่วย เพื่อนใส่กันยับเลยนะ โดดไปก่อนเลย ตบ โอ้ย โอเคไม่เป็นไร มาช้านะ เพื่อนตายหมดเลย เมื่อกี้เราตายแล้วก็ให้เพื่อนตาย เอ้ยไม่ใช่ไม่ให้เพื่อนตาย เราตายแล้วก็โดนเพื่อนไปบวกกันนะ แต่ว่าแหละชีวิตการกดมันก็จะประมาณนี้แหละ ยังไง สักหน่อยไหมอิฟเน็ตเอาคลิปด้วยกันขี้เกียจเล่นกับมันว่ะ อิฟเน็ตตัวนี้มันดูทรงมันเล่นเป็นว่ะ <laughs> คนเล่นอิฟเน็ตเป็นนี้น่ากลัวมากนะ เป็นตัวที่แบบว่า เป็น roam ที่มันไม่ใช่ roam อ่ะ มันแบบเป็นตัว damage อ่ะ ใช่ แต่ตัวมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าเราไปสนใจมันเยอะอย่างเงี้ย เราไปสู้ใน ulti มันเงี้ยก็ไม่ใช่เรื่อง เนี่ย ulti เรา cooldown 3 วินะตอนนี้ น่าจะตันละ cooldown น่าจะลด40ละ ผมออกเป็นฟอร์สเกมนะ เป็นเสื้อกันหนาว เพิ่มความถึกให้ตัวเอง เดี๋ยวรอ fight ใหม่ เปิดกันแล้วมาดิ โดดไปเลย ดูดเลือด เรารับได้พอสมควรนะ การที่เรามีฟอร์สเชดอุ้ย แทรกกระสุนตรงกลางเลยเหรอ เกิน เขาไม่ยอมเสียป้อมกลางนะ โถมเลย เอามันตีป้อมก่อน โอเค พุ่งออกก่อน พุ่งออกก่อน โอเค ได้ป้อมกลางได้คนนะ โอเค ต้นไม้อย่า รับกัน รับกัน ออกมา ออกมา โอเค วู้ สบายใจ
ไม่ได้แดกผมหรอก
ฝั่งนั้นออกกลางอย่างเดียวเลยนะ เฮ้ย เอลสุ โดนผมดิ เอลสุ งี้สวย อิฟเน็ต ยังไง เพื่อนตายแล้วนะ อิฟเน็ต ไม่ถึง ไม่เป็นไร ตี slow
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
กดดาบไล่ เหยียบหน้า ตี เวลาสไลด์ท่าหนึ่งอย่าลืมกดตีธรรมดาด้วยนะ มันจะเป็นเหมือน true damage เวลาสไลด์ท่าหนึ่งแล้วตีธรรมดาก่อนแรงมากนะ damage มันมาจากการสไลด์แล้วตีท่าหนึ่งคล้ายๆกับท่าสไลด์ท่าสองของนาคอนแล้วตี passive ไปแหละ แต่อันนี้เป็นพุ่งเข้าไปแล้วก็ตีธรรมดานะ อย่าลืมกดตีธรรมดา ถ้าเวลาเล่นตัวนี้ แรงมากๆ ยิ่งออก Soul Reaver นะยิ่งแรง แล้วอันนี้เราออกสายถึกนะ ก็แอบยืนได้อีกนิดนึง แต่ว่าถ้าจริงๆออกเป็น Omni Arm อะไรเงี้ย ก็จะแรงไปเลยแบบ burst ตายไปเลยนะ แต่อันนี้ผมแบบไม่เชื่อใจใครนะ เชื่อใจตัวเองก็จะออกถึกหน่อย <laughs> เฮ้ยใจเย็นเพื่อนทำอะไรอะ
ทำอย่างนั้นไม่ได้
จังหวะนี้มาแล้ว เสียบแทงเข้าไปสองตัวโอ้โหไฟแรงมาก เราไม่มีกันเวทนะ เดี๋ยวออกก่อเกิดไปก่อน เฮ้ยสวยเพื่อนดีดึงโดนเดี๋ยวสู่ตายนะ โอเคผมบาดเจ็บ ขอดูดเลือดก่อน มีคีย์ให้ดูดเลือดไหมโอ้ยไม่ถึงอีก ใครลากคีย์ออกไปวะ เฮ้ยอย่างงี้ทับหน้าเลยละกัน ได้บัฟฟ้าด้วย สวย โอเค เล่นบนต่อนะอย่างงี้ เดี๋ยวเซตของไว้ก่อน เราจะได้มีเกิด มีแข็ง มีเขียวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จังหวะนี้ได้เปรียบเราต้องเล่นต่อนะ ดึงเขาให้ได้มากที่สุดเฮ้ยมูหลามาสับนี่ไงเรา เสียดายดึงไม่โดนจริงๆเราขัดมูหลาอย่างนี้ได้นะช่วยเพื่อนเพราะว่าทีมเราไม่มีตัวตัดมูหลาตรงๆมันทำให้มูหลามันได้เล่นเยอะนะ มาอีกแล้วมูหลามาอีกแล้ว โดนผมโดนผมเฮ้ยมันยังกลับได้อีกนะไม่มีใครโฟกัสมูหลานะเมื่อกี้ โอ้ยอิฟเน็ตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมตายเลยผมตายเลย โอ้โหไม่ดีไม่ดีเฮ้ยดึงโดน ดึงโดนสวยนะ เฮ้ยตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวขายของก่อน โอเคยังรอดอยู่นะผมได้ดาบแดงแล้วแรงฤทธิ์ดาบแดงแรงฤทธิ์
Nice.
ก็เกิดแล้วนะตัวนี้น่าจะวัดผลแล้วยังไง ผมพร้อมบวกผมพร้อมบวก เอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหมเอาเลือดมันออกหน่อยนะ เฮ้ยทำไมผมเจ็บกว่าวะ ทำไมเราจะเอาเลือดเขาออกทำไมเราเจ็บกว่าวะไม่เป็นไรแต่เราซื้อ ulti เขานะเมื่อกี้ เท่ากับว่าใน fight เขาไม่มี ulti นะเดี๋ยวเราไปเก็บเลือดเก็บอะไรก่อน ดูเลือด creep ก็ได้นะ เดี๋ยวดูเลือด creep โอเค เลือดเราเต็มแล้วนะเราพร้อมนะ เออมูหลามูหลามูหลา เอ้ยโอ้ยมูหลาหลบได้เมื่อกี้ผมช้าไปนิดนึงนะ เฮ้ย มีแต่คนหลอกผมนะ อย่าหลอกกันเองไม่ดีไม่ดี มันตึงกันหน้าก๊อตเนี่ยเอ้ยยีน่าเอาคลิปแล้วโอ้โหผมกลับไม่ได้ด้วยเอ้ยเดี๋ยวมาไปละช่างมันแล้วกัน เข้าเลยแล้วกันไม่ไหวแล้วเว้ย ไป เอาไอ้มึงนี่แหละ กลับไม่ทันก็เอามึงนี่แหละไล่แม่งให้หมดดิมาดิ เฮ้ยมูหลามามูหลามา โอ้ สงสัยต้องเอาดางว่ะ ยีน่าดันนะเมื่อกี้ โอเคเอ้ยมูหลามาเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยพุ่งติดโอ้โหชีวิตกูเฮ้ยเอ็กซ์คิวเฮ้ยโห กระทืบก็ไม่โดนอีกโอ้ชีวิต
Huh? Huh?
เพื่อนเอาดาร์กให้นะแต่ผมไม่มี buff เอ้ยยีน่า ยีน่าดัก เราน่าสู้ได้นะยีน่าเนี่ยโอ้โหลำเฮ้ยสองลำเลยเหรอเพื่อน ดูเลือดตึ๊บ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 อ้าว โดนเราสวนนะ <laughs> สวยเลยดิช็อตนี้งงดิ
หน้าตาดีนะมึงเนี่ยฮะ
ช็อตนี้ขอไปเอาจบเลยละกันจบไหม ไปเพื่อนดูเฮ้ยมูลามูลา มูลามูลาระวังระวังระวังมูลาจับฟรีนะทีมเราไม่ค่อยมีตัวขัดมูลาไง ผมทิมแผงหลังเลยผมทิมแผงหลังอู้ยอสูรมันสวยว่ะ มีแข็ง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  เขียวไม่มีแล้วเขียวไม่มีแล้วเหลืออะไรบ้างวะเนี่ยขายเขียวก่อนมีดาบถึกมีดาบถึก มีดาบถึกมีดาบถึก โอ้ยยังไงดีเนี่ย ไม่จบเหรอเพื่อนโอ้ ไม่นะ เฮ้ยผมได้กินเอลสูเอลสูเอลสูโดนผม เอลสูโดนเต็มเต็มเอลสูตายเอ้ยผมก็ตาย
Been defeated.
ไม่ ตายแรกกันนะ เมื่อกี้กดดับถึกแล้วเหรอโหทำไมมันแรงจังวะ ก่อเกิดผมก็หมดแล้วอะดิ แต่ว่าได้ก่อเกิดเอลสูนะเมื่อกี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อ้าวเกิดมาอีกทีคือชนะเลยนะเพื่อนเอาให้หมดเลย ไม่ต้องมีเราก็ได้ <laughs> ไม่ต้องมีเราก็ได้ โอเค ก็อย่างนี้ก็จบนะตายห้าหมดแล้วมีเราคนเดียวที่ไม่ได้บัฟนะ <laughs> ถือว่าเราไปซื้อ ไอเทมเอลสูให้เพื่อนแล้วกัน <laughs> ก่อนจากอยากจะฝาก ulti ก่อนจากอยากจะฝาก ulti ประมาณนี้เลยนะ ก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะปรับมาครั้งนี้ ไม่แปลกใจที่นักแข่งเขาจะเลือกมาใช้กันนะ ได้ดาวด้วยนะ36แล้วขนาดไม่ค่อยได้เล่นนี่ได้ MVP ด้วย จริงๆตัวนี้ผมว่ามันเก่งกว่านี้อีกนะแต่ว่าถ้าแบบอาจจะต้องเข้าจังหวะ2หน่อยหรือไม่ก็ต้องโดดแม่นๆหน่อยนะผมยังไม่ค่อยแม่นขนาดนั้น แต่ก็เป็นตัวที่เล่นสนุกฟาร์มเร็วมากการที่ปรับมาแบบนี้ทำให้มันฟาร์มเร็วขึ้นเยอะมากๆๆๆๆๆก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์ด้วยนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย